สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ ที่กำลังร้ายแรงมากๆเลย จะไปไหนก็ลำบากนะคะ และที่สำคัญบางคนก็รายได้ลดลงด้วย จะหารายได้เสริมก็ลำบากมากๆเลยในยุคนี้นะคะ วันนี้เกดมีแอปหารายได้ดีๆ มาฝากกันค่ะ และที่สำคัญเหมาะกับยุคตอนนี้มากๆนะคะ เพราะว่าสามารถทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ชื่อว่าแอป Kavo นะคะ เพียงแค่ลงทะเบียนแอปโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถเริ่มสร้างรายได้ได้แล้วค่ะ สามารถหารายได้ฟรีและถอนเงินฟรีทุกวันที่ สิบ และ ยี่สิบ ของทุกเดือนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยค่ะ แค่ชวนเพื่อนนะคะก็รับไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นะคะ ต่อวันเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเกดจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่นี่เลยค่ะ
เข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ sign up ได้เลยค่ะ กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็น username นะคะ แล้วก็ตั้ง username ของเราได้เลยค่ะ อันนี้สมมตินะคะ เป็น A C D หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วน full name เราก็ใช้ชื่อของเราไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะตั้งเป็นค่ะ four C S นะคะ password แล้วก็ตั้งได้ตามใจเราเลยค่ะ ตั้ง password อะไรก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ลองทำให้ดู ส่วนอีเมลเราก็ใช้อีเมลของเราได้เลยค่ะ อีเมลของใครของมันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่างเนาะ power app at gmail com แล้วก็ select your gender นะคะ ก็เป็นผู้หญิงเนาะ country ก็เลือกประเทศของเราได้เลยค่ะ เป็น Thailand ส่วน language ก็ใครถนัดภาษาอะไรก็เลือกภาษาได้เลยนะคะ อย่างที่มันก็อ่า English กันเนาะ แล้วก็ sign up ได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ ในการลงทะเบียนนะคะ ให้เราเลือกตัวนี้นะคะ Package Active สามสิบ วันนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ ก็จะขึ้นว่า are you sure want to subscribe นะคะ แล้วก็กดโอเคเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเขียนชื่อแบงค์ลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าลงทะเบียนตรงนี้ค่ะ เราต้องอเขียน bank detail ของเราก่อนนะคะ ก็กดโอเค ก็คือจะเรียบร้อยในการสมัครตัวนี้แล้วค่ะ ก็คือจะเข้าไปในเป็นขั้นตอนของการสมัครของแพ็กเกจ Active สามสิบ วันนะคะ
หน้าตาแอปพลิเคชันและขั้นตอนการลงทะเบียนก็ตามนี้เลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เข้าสู่ระบบบัญชีของคุณค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ไปที่บัญชี คลิกดำเนินการยืนยันรายละเอียดธนาคารให้เสร็จสิ้นค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ รอการอนุมัติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากยืนยันบัญชีตัวเลือกแพ็กเกจใดก็ได้เพื่อสมัครค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็เริ่มหารายได้ได้เลยค่ะ เริ่มดูวิดีโอโฆษณานะคะของคุณได้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะสร้างรายได้ได้ยังไง ก็คือการที่เราไปดูวิดีโอต่างๆภายในแอปนะคะ ดูเลือกดูได้เลยแค่นี้ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ เหมาะกับยุคตอนนี้มากๆเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ แอป Kavo นะคะ
แล้วก็กดเข้าไปตรงโอเคนะคะ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ complete bank detail นะคะ ก็คือจะเป็น bank account แล้วก็ใส่เลขบัญชีของเรานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ bank name ก็คือชื่อบัญชีธนาคารของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนที่เรามีค่ะ ก็ใส่ลงไปส่วน real name ก็คือใส่ชื่อของเราไปค่ะ ง่ายๆเลยแค่กรอกนะคะ bank account ชื่อแบงก์ของเราก็ชื่อนามสกุลของเราแค่นี้ก็คือง่ายๆเลยค่ะ แค่นี้ก็จบแล้วก็ submit ไปแค่นี้เราก็สามารถใช้แอปได้ปกติแล้วค่ะง่ายนิดเดียวนะคะ
สามารถชวนเพื่อนรับค่าคอมมิชชั่น หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์ต่อวันนะคะ สามารถถอนเงินฟรีได้ทุกวันที่ สิบ และวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนเลยค่ะ
Good, good, could you be the one?